และฉากนี้ครับพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับดาวตลก ประจำทีมงานนะครับ ลูกก๊อฟชวนชมพร้อมด้วยลูกอมชวนชื่น
หายไปหลายวัน ขุนโจรใหญ่ใจฉกาจ
เป็นไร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 
อะ
เป็นอะไรอ่ะ
ร้องไงเป็นโจร
เป็นโจรเหรอ
เออ
มึงแต่งตัวดูยังไงก็แสนนากานะ ไม่เหมือนโจรอ่ะ
ดีนะมึงยังทักกูเป็นแสนนากา
ทำไมอ่ะ
กูนึกว่าจะทักเป็นบุญส่งโพสี
อ๋อคุณโจรไม่ต้องดู
เอาไปต้องดุดิโกโจรนะ
เต็มที่
เออเฮ้ยมาถึงไหนแล้ววะ
อะไร
ขุนโจรใหญ่ใจฉกาจ
โจรฟันหลอด้วยไหม
เขี้ยวเขี้ยว ขุนโจรใหญ่ ใจฉกาจ
ไว้หน่อยไว้
ผมต้องมานั่งวันวาด ก็ โอ้พอ ช้าหน่อยเถอะโอ้ร้องไม่ทัน
อ้าวร้องแบบสักกลินดาวร้ายไง
โอ้โหร้องยังไงวะ
อ้าวไวๆก็คุณโจรใหญ่ใจจะขาดนี่มันต้องไวๆเลย
เหรอ
เออ
กูโตไม่ทันนี่ ขุนโจรใหญ่ใจฉกาจ
ช้าๆ
มันจ้อง กูอึดอัดชิบหายเลยต้องมาหาพวกมึงเนี่ยนี่กูต้องมารับมุกพวกมึงด้วยใช่ไหม ทำไมไม่ปล่อยให้กูเป็นโอกาสของตัวเองบ้าง
ช้าๆ
เอากำลังดีไอ้ชิดเอาพื้นอ่ะส่งอ่ะ
เพลิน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 
พื้น คุณจรใหญ่
ไปกลับไปทั้งวงเลยไป
พื้นหมายความว่าจังหวะกำลังดีไม่ใช่ไปตีที่พื้น แม้ถ้าเป็นเวทีลอยนี่ดังป้องปังป้องปังเลยนะเนี่ย
ถ้าเล่นกระปูนมันก็ไม่หนักอะที่
ใครเดิน ผ่านไปเมื่อกี้
ไม่ใช่เขาไม่เห็นหรอก
ได้กินเบียร์ได้กินเบียร์ ขุนโจรใหญ่ ใจฉกาจ ผมต้องมานั่งวันวาด
ยังไง
เพราะกลัวว่าโจรจะปน มายืนคิดอีกที เฮ้ยตัวเหล่านี้ก็เป็นโจร
กลัวตัวเองซะแล้ว
งง บ้าบอคอแตก ไอ้ชิบหายเป็นโจรมากลัวโจรจะบ้า
บ้าหรือเปล่าพูดถึงเรื่องโจร
เดี๋ยวแล้วมึงหายไปไหนหลายวัน
อะไรนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนพ่ออย่า ไปก่อน
โอ้โหย เฮาจะเล่นกันจริงๆที่พายเอาไว้พรุ่งนี้บ้างสิ
เวลามันไม่อยู่ก็ถามหามันพอมันมาก็สึกจะรีบออกจะให้มันเล่นก่อนดิ
มึงให้กูพูดให้กูจาบางทีพายเงียนจะเล่นกันจะขึ้น
อะไรนะเซียนจะเล่นกันจังใจเย็น
อะไร อะไรโจ้
อันนี้ไงที่เขาเชียร์บอลเนี่ยมืออะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้เดี๋ยวกูก็โตตีลังกาแม่งนะฮะ
นี่ ปรึกษาอะไรหน่อยเลย
อะไรอ่ะ
มีลูก ผู้ชาย
เอาเลยไง
ลูกผู้ชาย เดี๋ยวมันลืมเลยพวกนั้นมันทางกันมันลืมเลย
อ๋อ
มีลูกผู้ชายคนหนึ่ง
เอออ๋อไอ้บูมไหม
นี่ ไอ้บูมไปชอบเด็กหน้าบ้าน
พี่แมวรู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่จะไปบอกเขาล่ะ
ทีนี้หากูไม่รู้จะทำยังไงจะเตือนมันยังไม่รู้จะเตือนยังไงอะ
ก็ปล่อยเด็กมันที่เด็กมันชอบกันก็ปล่อยมันสิ
ไม่ได้เพราะไอ้เด็กผู้หญิงหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นลูกกูเหมือนกัน
พี่แมวไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้มึงจะไปบอกมันนะเยี่ยบอกแล้วบ้านพังเลยบ้านแตกเลยนะ
อ๋อ ไม่ได้นะพี่น้องได้กันเองไม่ได้นะ
ก็นั่นนะสิกูถึงได้อึดอัดไง
ก็ไม่ให้จีบเด็กหลังบ้านไปล่ะ
เอาก็ให้ไปจีบเด็กหลังบ้านอีกอะ ก็มันก็ไม่ได้อีกอะมันไปชอบเด็กหลังบ้านอีกก็ไม่ให้ไม่ได้อีกอะ
ทำไมอ่ะ
เด็กหลังบ้านกับลูกกูอีกอะ
ลูกมึง นี่ไม่ได้แกนะบ้าเลยนะพี่น้องบ้าเลยนะ
ก็นั่นแหละเด็กกูถึงอึดอัดมากกูจะทำยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องทำไงหรอกให้มันจีบเถอะหน้าบ้านหลังบ้านอ่ะ
ทำไมจีบได้ไง
ก็ไอ้บูมมันก็ไม่ใช่ลูกมึงนี่ มันก็ลูกใครไม่รู้อ่ะมั่วไปหมดอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เอาแล้วมึงรู้ได้ไงไอ้บูไม่ใช่ลูกกู
กูก็หนึ่งในนั้นอ่ะ
นี่มึงล่อไอ้แมวไปแล้วเหรอ จะบ้าได้ไงเนี่ย
เออ
เอาโชว์เลย แฟนคลับเขาถามหามา2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ไม่มาเนี่ยลูกก๊อฟไม่มาลูกก๊อฟไม่มาโอ้โห ไลฟ์ตกมากเลย มาแล้วครับท่านผู้ชมครับลูกก๊อฟชวนชมที่ทำถามหานะ
ถามกูไหมว่ากูนึกอะไรร้องไว้มึงถามกูมั้งไหมไอ้โน่นก็นี่เกิงนี่เกิงแต่เพื่อนมึงถามกูไหมว่ากูนึกอะไรมาเปล่า
ก็ปะโทก็จะได้คนจะได้หายคิดถึงไงเล่า
อะไรอะ
คนจะดูเนี่ยหายคิดถึงก็ถามหาตลอดเลย ลูกก๊อฟชวนชมมาแล้วครับแม่แม่ตั้งใจฟังนะ
ว่าผมไม่ชอบ ว่าผมไม่ชอบไอ้เฮี้ยนี่เลยอะ ไม่ชอบมึงอยากเล่นไวอะมึงเล่นไวจังเลยอะ
นี่จะไม่ได้ลองเลยออกมา
มาไงเหรอพรเจิด
ใช่ที่ไหนเล่า
ใช่
ดังคำโบราณที่เขาว่า
ว่า
หนีร้อนมาพึ่งเย็น
ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกัน
ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ไหน
อันนี้ร้อนหนักกับมึงอีกบอกให้
แต่เผอิญเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
มีว่าไง
มากับลูก
มากับลูก
เมียว่า
เฮ้ย
ไปรับเชิญงานนอก
ครับผม
ก็ไปเล่นลิเกไม่ได้กะว่าจะเจอใคร เผอิญผมไปเจอเข้า
เจออะไรวะ
เจอใครไปเจอใคร
ไปเจอแดนเซอร์
เฮ้ย ทำไมวะ
เรื่องเป็นไง
เมียรับไม่ได้
รับไม่ได้แล้วเป็นไง
มันกดดันผมจากข้างหลัง ผมจึงต้องหอบลูกหนี
เล่นลิเกรู้เรื่องไหมวันแรก
ไม่รู้เลย
เหรอชีวิตมึงเหมือน
ไอ้บงไอ้เบลอเนกลาบมาแซวผมทำใจแทบไม่ได้มุกมึกไม่ลั่นเลยอ่ะ
เล่นไม่ออกเลย
นี่ต้องหิ้วไอ้แกมไอ้แกมไอ้แกม
น่าสงสารนะ มึงในชีวิตมึงเจอเหมือนชีวิตกูเลย
กูว่าเรื่องนี้แต่กูไม่เกี่ยวหรอกมึงต้องคุยกันเองล่ะมึงต้องคุยกันเองล่ะ
พี่ฝากดูแกมด้วย
กู ไม่ต้องมายุ่งกูนึกไว้หลายพายยืนนึกอยู่ตั้งนาน
ไอ้ กูตกข่าวไปได้ไงวะพลาดได้ไงวะนี่แม่
ผมขอโทษผมไปรับงานนอกมาไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ผมไปเจอต่อ
พลาด ใช่ เจอต่อเลย
ขอโทษที
ใช่อีสัตว์นั่นก็เสือกมาอีก
ขออภัยด้วยผมเป็นคนบุคคลสำคัญในเมือง
บุคคลสำคัญ
และตอนนี้ เด็กคนนี้
ไอ้แกมา
ความเจริญก้าวหน้า
ยังไง
มีความสำคัญชีวิตของท่านตอนนี้ลำบากไหม
ความสำคัญ
โอ้ลำบากจะบอกใครเลย
ถ้าลำบากอยากสบายในภายภาคหน้า
เฮ้ย
ยังไงพี่
เอาสิ
เอาสิเอา
เลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เติบโตขึ้นมา
โตขึ้นมาจับไอ้เด็กคนนี้ทำเมีย
จะบ้าอะไรไงเด็กไปทำเมีย
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
เอาสิ
เอาสิเอา
จับเด็กผู้ชายคนนี้ หัดให้เต้นสิ
เอาสิ
เดินสายสิ
ตัด ใช่เป็นแดนเซอร์แม่งเลยไอ้สัตว์
ไม่ใช่สิ
สะใจมึงไหมไอ้โจ้ มึงเนี่ยรู้อะไรไม่ได้ มึงอะมึงรู้โลกรู้
เขาลือกันเขาลือกัน
ใครลือเขาคุยข้างในมึงเสือกมารู้เอง
ไม่ใช่มึงจะไปร้อนตัวทำไมเป็นแดนเซอร์มันจะมีอะไรเขาว่า
ชีวิตผม
ก็ที่มันเล่าในชีวิตกู
อ้าว
พอใจมึงยังไอ้ต๊อบ
อย่าขึ้นสิพี่อย่าขึ้นสิ
ครับ
เอาไปเดินไปเดินไปเดินเอาไปเดินเอาไป
เนี่ยเห็นจะมีดีกับพี่น้องเนี่ย
เนี่ยไป
มาทุกเที่ยวก็ให้กูทุกเที่ยวเหมือนกันนะจริงนะ
พี่วันนั้นไปรับงานมา
เนี่ยคนดูเป็นร้อยหลายดูกันทุกเที่ยวก็ไม่เคยให้กูสักเที่ยวนะ
ปากมึงนี่ดิ
ขอบพระคุณมากช่วงนี้ปากเขาจะอิจฉาท้อง
ขอบคุณพี่น้อง เรื่อง
ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ
ฝากดูเด็กคนนี้หน่อย
ฝากดู
ถ้าอยากสบาย
อยากสบาย
จากชีวิตลำบากเลี้ยงเด็กคนนี้ให้โตเด็กคนนี้จะช่วยเจ้าได้ลาก่อน
โชคดี
แล้ว
อ้าวแล้วไม่ได้
มันให้เราเลี้ยงเด็กให้โตกูจะอยู่ถึงไอ้เด็กคนนี้โตหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ถึงเอ้ยถึงที่
เฮ้ย
แล้วมันไม่
เด็กผู้ชาย เอาแล้วจะชื่ออะไรก็จะไปรู้ได้ไงเฮ้ย จะมีอักษรอะไรวะเนี่ย
ไอเด็กคนนี้
อักษรชื่อเด็กหรือเปล่าเนี่ย
มีอักษรติดหลัง
ดูดิ
เพลงช้างติ๊งติงอะไรจันหมี
อ่านว่าอะไร
เบาๆหน่อยสิ โอ้โหติ๊ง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 อะไรเพลงช้างกูก็จะฟังกูก็ลืมชื่ออยู่เนี่ย
มึงก็ไปสนใจแล้วเขาก็จะนัดเรื่องของเขา
ก็นัดเบาๆสิมันได้ติ๊ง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 อยู่ที่หูกูเนี่ย เดี๋ยวตั้งชื่อแล้วไม่ถูกเดี๋ยวกูตั้งชื่อไอ้ช้างแม่ง เอาต้องกูลืมชื่อจริงๆด้วย
อักษร
ชื่ออะไรนะ
เขาเขียนว่าวันชัยเยศ
เวชยันต์
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นไอเด็กคนนี้จะชื่ออะไรไปไม่ได้นอกเสียจากคชสิงห์
ไม่ใช่
เปลี่ยนเรื่องแม่ง
เวชยัน
เอาแถมให้เจ้าภาพเขามั่ง
อ้าวสังนี้วันนี้ไม่ต้องไปปล้นแล้วกูว่าไปหานมให้มันกินก่อนดีกว่าเพราะเด็กอ่อนขนาดนี้เฮ้ยแล้ว
เฮ้ยเด็กไม่ร้องเลยเป็นใบ้บอ
ซ่องเราไม่มีผู้หญิง
ฮะ
ซ่องเราไม่มีผู้หญิง
กะลีลาออกหมดแล้วเหรอ
ซ่องโจร
อ๋อ เอางี้ไปหานมให้เด็กกินดีกว่า
มึงเอานมที่ไหนให้กิน
อ้าวเดี๋ยวไปหาเอาหน้าสุริยายำสาทยนเอ้ยจนก็กลับมารวยคิด ไปเต้นไปไปเต้น
ก็ร้องไปสิ
กูก็สะกิดให้มึงร้อง คนละวักคนละวัก
อ๋อคนละท่อนเหรอ
สุริยายำสาทยน
เอ้ยจนแล้วจะกลับมารวย
คิดถึงคู่ที่เคยอยู่กิน
คิดถึงถิ่นแม่คนสวย
ป่านชะนีคงงงวย
ไม่จะ ไปยังไงก่อนรวยร้องยากกันดิ
ได้ไหม
ไม่ได้
ขึ้นมา
กูขึ้นดีกว่ามึงลงไหม สุริยายำซาทยน
เอ้ยจนก็กลับมารวย
คิดถึงคู่ที่เคยอยู่กิน
คิดถึงถิ่นแม่คนสวย
ป่านจะหนีแม่นงหน่วย
แล้วไม่จะคิดถึงอะไรก็ช่างแม่ง